ใช่ไหม มาจ่ายพี่ ครับผม1 2 3
ครับเรนโบว์สิกุลวสันต์ครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซีมาวินครับ
แต่ตอนนี้มาอยู่ที่สิงห์มาวินแล้วเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่นี่
มีพวกที่เป็นบันได้แล้วก็ เยอะครับ
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
62ครับ
น้ำหนัก
162
162น้ำหนักไปปล่อยเรามากี่กิโลครับ
51 52ครับ
เรามือสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เรามาเจอมังกรเพชร
ครับ
เคยต่อยกันมาครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์วันนั้นเป็นไงผล
แพ้ครับ
พลาดแพ้คะแนนก็มาทำไมไปแพ้เขาลูกไหน
แพ้โดนฉกก่อนนะพลาด
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่ที่นู่น
106ครับ
106แต่วันนี้มาต่อย
105
105เช้านี้สอบหนักหรือยัง
ยังครับ
เขาเกิดเข้าไปสอบหนักที่ว่ามาเกินหรือมาขาด
เกิน
เกินประมาณ
ปอนด์หนึ่ง
ตอนหนึ่งก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายหน่อย แล้ววันนั้นเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะของมังกรเพชร
มวยฝีมือ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ให้ดูบนเวทีครับ
คือต่อยตามสไตล์เรานะแล้วก็แก้ไขเอา
ครับ
จากวันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันนะ
ให้เหมือนนะ
อ้าววันนี้มีชิงเข็มขัดด้วย
ครับ
ชิงเข็มขัดนี่เราครั้งแรกป่ะหรือว่า
ครั้งที่3ไหม
ครั้งที่3แล้วก็คือไม่ตื่นเต้นแล้วนะแต่วันนี้คิดว่าเข็มขัดนี้ไปอยู่ที่เอวเราไหม
ครับ อยู่ครับ
วันนี้นะ
ครับ
แล้ววันนี้มาต่อย106 เอ้ย105เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณ4 โล
4 โลได้แล้วเราต่อยมวยมารวมหมดตอนนี้กี่ไฟแล้วประมาณ
ประมาณ70 กว่าไฟ
70 ไฟและล่าสุดเลยก่อนที่จะมาไฟนี้เราต่อยไว้ใคร
ไปเนื้อพยัคฆ์โอสังปะไป
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ต่อชนะเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
107ครับ
107ด้วยวันนั้นต่อยที่
ที่นี่ครับ
นี่เนาะอ๋อ107ก็ชนะมาแต่นี้105ก็คือสบายๆเลย
ครับ
เราคนจังหวัด
ปัตตานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้หน่อย
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคืนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านป่ะ
ครับ
โอเควันนี้ขอน้องโชคดีนะครับผมขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณมาก
กลับบ้านครับ ครับ
พี่ๆในค่าย
พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
51
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เรามาเจอกันแหลมโพเคยต่อยกันยัง
เคยแล้วครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่ รังสิตป่ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เหรอแล้วผลเป็นไงวันนั้น
ชนะมา
พอเราชนะเขามาตอนนั้นต่อยกันเอกเท่าไหร่
106ครับ
106แต่นี้มาต่อย105เมื่อเช้านี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ยังไม่สอบครับ
เรายังไม่ได้สอบคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อย
ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
จุดหนึ่ง
จุดเท่าไหร่นะ
จุดหนึ่งจุดสอง
อ๋อก็คือแบบมาสบายๆนะแล้ววันนั้นเราชนะเขาที่บุรีรัมย์อ่ะชนะเขาลูกไหน
เตะ
นะ
เตะ
อ๋อเตะเขาอะไรเงี้ยเหรอเราเลยกินเขามาเลยแต่วันนี้มันคงไม่เหมือนวันนั้นเนาะ วันนี้มันคง ไม่ใช่แบบตรงนั้นแหละ
ครับ
ต้องปรับให้ดีแล้วประมาทไม่ได้
ครับ
วันนี้มีเข็มขัดด้วยเนี่ย
ครับ
คิดว่าวันนี้เข็มขัดนี่ ไปอยู่ที่เราไหม
อยู่ต้องเอาให้ได้
เราเอาให้ได้ใช่ไหมอันนี้คือครั้งแรกเลยป่ะที่ชิงเข็มขัด
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกด้วยผมก็ต้องเอาแล้วนะ ไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
4 โล
4 โลได้ร่างกายเราตอนนี้เป็นไง
ก็เต็มที่
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง เย็นนี้พร้อมเต็มที่เลย
พร้อม
เราคนจังหวัด
ยโส
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากชาวยโสเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ต่อยคู่รองด้วยแล้วชิงเข็มขัดด้วยวันนี้ก็ต้องขอให้น้องโชคดี
ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ